ต่อไปไปดูที่ศาลากลางจังหวัดชัยภูมิบ้างนะคะชัยภูมินี่ก็มีกิจกรรมเหมือนกันโดยนายสมบัติไตรศักดิ์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมจัดระเบียบสังคมและปราบปรามผู้มีอิทธิพลจังหวัดชัยภูมิ Kick Off ปล่อยชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดชัยภูมิขานรับนโยบายของรัฐบาลในการดำเนินงานตามกฎหมายกับผู้มีอิทธิพลอย่างถูกต้องและเป็นธรรม สำหรับในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิค่ะตรวจพบและขึ้นบัญชีผู้มีอิทธิพลใน สิบหก อำเภอแล้วรวมทั้งหมด สาม รายถูกจับกุมแล้ว สอง รายซึ่งเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ขณะเดียวกันทางจังหวัดได้จัดชุดเฝ้าติดตามดูพฤติกรรมของผู้มีอิทธิพลในทุกกลุ่มอย่างใกล้ชิดใน สิบหก ฐานความผิดซึ่งต้องมีการกวดขันกวาดล้างจับกุมทันที รวมทั้งกำนัน หรือผู้นำท้องถิ่น ย้ำต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในพื้นที่ ส่วนในการประมูลโครงการก่อสร้างต่างๆตั้งแต่ระดับจังหวัดไปจนถึงอบต.ก็ต้องไม่มีการหัวประมูลการก่อสร้างอย่างเด็ดขาด